สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องยายมงอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงสิแกงบักเขือ แกงเผ็ดบักเขือ ใส่หมูพี่น้อง แกงหม้อน้อยๆ กินยามเที่ยงล่ะค่ะ วัตถุดิบก็มีบักเขือละ ปาดแช่น้ำ แช่น้ำเกลือพี่น้อง แล้วก็เอาขึ้นมา นี่ก็คือพริกแกง เนื้อหมูหั่นซอย พริกเขียว พริกเขียว แล้วก็ใบมะกรูด ใบโหระพาจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นกะทิ แกงกินยามมื้อเที่ยงหม้อน้อยๆ พี่น้อง ก็สิเริ่มลงมือเลย มื้อนี้ยายมงใส่เตาไฟฟ้าพี่น้อง ยามเที่ยงบ่ได้ดังไฟ แก๊สกะเบิด ก็สิเริ่มลงมือเลย อันดับแรกก็เอาหัวกะทิลงไปก่อนค่ะพี่น้อง ผสมน้ำนิดหน่อยจ้ะ น้ำหัวกะทิข้นเกินไปพี่น้อง เติมน้ำนิดหน่อย เปิดไฟเลย เคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันจักหน่อยค่ะพี่น้อง สองสามมื้อยายมงก็แกงไปรอบนึงแล้วค่ะพี่น้อง ลูกชายว่าอยากกินอีก ก็เลยแกงอีกพี่น้อง กะทิเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วค่ะ แกงไปเลย ผัดพริกแกงให้มีสีแดงสวยงาม ผัดไฟอ่อนๆ จักหน่อย ผัดพริกแกงให้สีแดงงาม สีพริกแกงเริ่มสีงามได้ที่แล้วพี่น้อง <coughs> เอาเนื้อหมูลงไปผัดใส่เลยค่ะ เติมน้ำหัวกะทิลงไปอีกรอบจ้า ผัดให้เข้ากันกับเนื้อหมู เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องได้เลย น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บลงไป เกลือจ้า รสดีจ้า รสดี ตามด้วยผงชูรส กวดลงไปเลย เขือลงไปเลย หม้อเดือดแล้วบักเขือลงไปเลยพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามมื้อเที่ยงพี่น้อง ใส่เตาไฟฟ้าก็สะดวก ขอเติมน้ำนิดหน่อยพี่น้อง มื้อนี้แกงหม้อน้อยๆ ปิดฝาจักแป๊บพี่น้อง บ้านยายมงแดด แดดจ้าเลยพี่น้อง กลางเว็น เป็นแนวกินเที่ยง หม้อกำลังเดือด กดเดือดเลย ค่ะพี่น้อง กำลังเดือดได้ที่เลย ยายมงสิบักเขือเปื่อยๆ จักหน่อยค่ะ บักเขือสุกเปื่อยจักหน่อย ไว้อีก โรยบักพริกลงไปเลยจ้า มื้อนี้บักพริกสีแดงบ่มีพี่น้อง เลยได้ใส่บักพริกสีเขียวแทน ปิดฝาไปแป๊บนึงค่ะ เดือดได้ที่แล้วพี่น้อง เขือกะสุกแล้ว เหลือสองสามใบค่ะ ลงไปเลยพี่น้อง ยายมงบ่ใส่น้ำหลายค่ะ เฮ็ดแบบขลุกขลิกค่ะพี่น้อง ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ ผักชีตบท้ายเลยพี่น้อง เหลืออยู่บ่หลายตบท้ายลงไปค่ะ ซิมรส ปิดเตาเลยค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อไปยายมงก็สิตักใส่ถ้วยค่ะ มาแซ่บๆ ยามเที่ยงนำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ แกงเผ็ดหมูกะทิใส่บักเขือแซ่บๆ เด้อค่ะ เติมน้ำลงไปอีกค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ ยามเที่ยงยายมงเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักสาจักหน่อยพี่น้อง จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ แกงเผ็ดบักเขือฮ้อนๆ ยามเที่ยงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อย ยายมงฝากกดติดตามนำแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ